สวัสดีครับ ช่องช่างไท DIY ครับ วันนี้ช่างไทจะมาแนะนำการติดตั้ง Infrared Motion Sensor นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์แสงสว่างนะครับ วันนี้นะครับจะไม่ได้ติดตั้งหน้างานจริงนะครับ จะเป็นการอธิบายวงจรนะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำนะครับว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ เพื่อนๆไปดูกันเลยครับ ตัว Infrared Motion Sensor นะครับ ก็ อธิบายวงจรง่ายๆนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์แสงสว่างนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าดังนี้นะครับ อ่าก็จะมีค่าลักนะครับ ก็ตามรูปนะครับ ค่าลักก็ จะตั้งได้ตั้งแต่สาม สามสิบแล้วก็สามร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับตั้งได้เลยนะครับ อ่าส่วนทางด้านขวามือนะครับ อ่าก็จะเป็นเวลานะครับ เราจะให้ติดอยู่ที่สิบวิสามสิบวิหรือเก้าสิบวิสามนาทีหรือเจ็ดนาทีหรือว่าสิบห้านาทีนะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งได้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างไทจะ แกะอธิบายวงจรให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวช่างไทจะแกะเข้ามาด้านในนะครับ ช่างไทจะเปิดวงจรเข้ามานะครับเพื่อนๆครับก็จะมี วงจรด้านในนะครับ ก็จะมีสายทั้งหมด สามสีนะครับสามรูปนะครับเพื่อนๆสีน้ำตาลสีฟ้าสีแดงนะครับ สีน้ำตาลนะครับตัวตัวสีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นไฟเข้านะครับตัวฟ้าเป็นนิวตันนะครับส่วนตัวสีแดงนะครับคือโหลดนะครับที่จะไปจ่ายให้กับแสงสว่างนะครับ วงจรด้านในนะครับเพื่อนๆ สายไฟสามเส้นแบบนี้นะครับ อ่าสายสีแดงนะครับ อันนี้คือสายสีแดงนะครับ สายสีแดงก็คือ ไปจ่ายเข้าหลอดไฟโดยตรงนะครับ อ่า สายสีฟ้านะครับ เพื่อนๆครับก็คือ ไปจ้ำเข้า นิวตันนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ L นะครับ ส่วนหลอดไฟนะครับก็จะต่อวงจร เข้ามาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น L เป็น N นะครับ เวลาถ้าเราผ่านวงจรนะครับ วง เราผ่านตัวเซ็นเซอร์ motion นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่า อุปกรณ์ก็จะสั่งการทำงานนะครับโดยเราตั้งค่าแสงสว่างได้นะครับว่าจะให้ สว่างที่ค่าลักเท่าไหร่นะครับหรือว่า และก็สว่างกี่นาทีนะครับ อันนี้คือ วงจรง่ายๆนะครับไดอะแกรมง่ายๆนะครับที่วาด ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับอันนี้คือ สีฟ้านะครับ สีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆครับ อ่าเพื่อนๆ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถนำ วงจรที่เขียนแบบง่ายๆนี้นะครับอ่าไปดูได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวช่างไทยจะติดตั้งให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเผื่อเพื่อนๆ ยังไม่เข้าใจวงจรนะครับ อ่าการติดตั้งนะครับ ช่างไทยจะต่อ สีฟ้านะครับ เข้ากับสีฟ้านะครับเพื่อนๆครับ สีฟ้านิวตันก่อนนะครับ สีฟ้าเข้าไปที่นิวตันนะครับอ่า แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ต่อเข้าไปที่น้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นตัวหลอดไฟนะครับเพื่อนๆอ่าช่างไทยจะมาสาธิตนะครับอ่าลักษณะก็จะตั้งแบบนี้นะครับ ก็จะต่อวงจรแบบง่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับ การต่อเข้าสีแดงนี่ก็คือ ตรงสีแดงนะครับก็คือ เป็นฝั่งของไฟนะครับหรือว่า L นะครับ หรือสายลายนั่นเองนะครับ อ่าเราต่อเข้า สายลายที่มาจากหลอดไฟนะครับแสงสว่างแล้วนะครับต่อเข้าไปที่ ตัวสี แดงนะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ครับ ต่อเข้ากับตัวสีแดงนะครับ สายที่มาจากหลอดไฟนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ สายที่มาจากหลอดไฟนะครับต่อเข้าสีแดงครับสายไฟนะครับ ส่วนนิวตันนะครับจะมาจ้ำรวมกันนะครับตรงนี้ครับ จะมาจ้ำรวมกันกับสีฟ้านะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนนิวตันนะครับ L นะครับ ไฟวิ่งเข้าก็จะวิ่งเข้ามาในวงจรนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว motion sensor นะครับ สีน้ำตาลก็จะวิ่งเข้ามาในวงจรนะครับ ก็จะไปทำตอนที่อุปกรณ์ได้ทำการตัดต่อนะครับ หรือว่ามีการผ่านที่วงจรนะครับ ก็จะส่งไฟนะครับเข้ามาทางด้านนี้นะครับทำให้ครบวงจรนะครับทำให้หลอดไฟติดนะครับ นับไปสิบวินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบวินาทีนะครับ ไฟก็แสงสว่างก็จะตัดไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ พอดีช่างไทยก็อาจจะนับเร็วนับช้า เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ สมมุติว่ามีคนเดินผ่าน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยครับ วงจรก็จะตัดต่ออย่างนี้นะครับ ถ้ามีคนผ่านเข้ามาในรัศมีของ motion sensor นะครับ ตัว infrared motion sensor ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถหาซื้อได้ในออนไลน์ทั่วไปนะครับ Lazada Shopee นะครับ หรือว่าตามร้านค้าออนไลน์นะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็ไม่ยากครับ สามารถดูได้จากคลิปนี้นะครับ นำไปดัดแปลงและแก้ไขติดตั้งได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจตัวเซ็นเซอร์แสงสว่างตัวนี้นะครับ และเพื่อนๆสามารถนำคลิปนี้นะครับ ไปเป็นแนวทางนะครับ ได้ในการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆถ้า เพื่อนๆดูมาถึงหน้าตรงนี้แล้วนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ คอมเมนต์แนวสร้างสรรค์นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไทยนะครับทำคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ